นำสี่ประโยชน์ที่หมอไม่เคยบอกถ้าเรากินกล้วยในมื้อเช้าทุกวัน อย่างที่รู้ก็กล้วยนั้นเป็นผลไม้ที่หาทานง่าย ราคาถูกและมีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยน้ำว้าที่แทบจะมีกันทุกบ้านและเชื่อว่าหลายหลายคนถ้าได้รู้ประโยชน์มาแล้วต้องอยากกินขึ้นแน่นอน ไปดูกัน ประโยชน์แรกกินกล้วยในมื้อเช้าเนี่ยจะช่วยให้สมองเราตื่นตัวช่วยลดการอ่อนล้าอ่อนเพลียจากสารอาหารในกล้วยอย่างโพแทสเซียมและวิตามินบีซึ่งอยู่ในกลุ่มที่บำรุงสมองเหมาะมากๆสำหรับคนที่นอนดึกนอนไม่พอหรือตื่นมาแล้วมีอาการอ่อนเพลียหรือต้องใช้สมองหนักๆตลอดทั้งวัน ประโยชน์ต่อมายิ่งกินกล้วยยิ่งดีต่อลำไส้เพราะในกล้วยหนึ่งใบนั้นเต็มไปด้วยใยอาหารและไฟเบอร์สดๆมากมาย ซึ่งจะช่วยให้ระบบการขับถ่ายของเรานั้นทำงานได้ดีอยู่เสมอ ช่วยลดอาการท้องผูกช่วยดีท็อกซ์ลำไส้และช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคริดสีดวงและโรคต่างๆในระบบทางเดินอาหารได้อีกด้วย ประโยชน์ที่ สาม กินกล้วยทุกเช้าดีต่อสุขภาพจิตเพราะในกล้วยนั้นจะมีกรดอะมิโนพิเศษตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทริปโตเฟนซึ่งเมื่อร่างกายเราได้รับไปแล้วก็จะนำไปแปลงเป็นเซโรโทนิน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสามฮอร์โมนสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่ช่วยให้เราสุขภาพจิตดี ช่วยลดอาการเครียด และช่วยลดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในสมองเราได้ ประโยชน์ที่ สี่ มีวิจัยมาแล้วว่าการทานกล้วยเป็นประจำนั้นอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจของเรานั้นแข็งแรงขึ้นจากโพแทสเซียมที่มีอยู่ในกล้วยรวมถึงยังมีธาตุเหล็กในปริมาณที่พอเหมาะที่จะช่วยให้ร่างกายของเราผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงได้อย่างมีคุณภาพ โดยทานกล้วยครั้งละ หนึ่งถึงสอง ใบ ร่วมกับอาหารเช้าหรือหลังอาหารเลยจะทานเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่หรือกล้วยพันธุ์ไหนก็ได้เลย ทานสลับกันไปบ้างจะได้ไม่เบื่อครับ แค่นี้สุขภาพร่างกายของเราก็จะแข็งแรงไม่ต้องมาหาหมอบ่อย แนะนำ